สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ เรามาดูด้านนี้นะคะ ว่าเขาจะติดมาได้ในด้านข้างเสร็จหรือยังนะคะโอ้เสร็จแล้ว สวยจังเลย นี่ค่ะ สวยมากบ้านลุงถนอม เดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านข้างนี้นะคะ ทิศตะวันตกนะคะนี่ โอ้
ไม้แป้นนี่นะเป็นที่แป้นเป็นเหงา
ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะนี่ค่ะ
ตัวนี้ดิ
สองอันขึ้นเขาห่อด้วย
อันนี้ขึ้น
มากันอันนั้นนะ
อ่าเดี๋ยวตัวนี้ขึ้นก่อน
ไวได้ไวได้
ถ่าย นี่ค่ะ ประกอบหลังร้านอยู่นะคะ
ดูอะไรมันมาด้วย ยาวไป เออมาดิเฮ้ยมาดิครับอยู่กับตัวนี้เลยครับอยู่กับตัวนี้เลยเออเอาขึ้นมาขึ้นชั้นมันสิ่งเธอเอา
ส่วนด้านในนะคะ ช่างพงปูกระเบื้องนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
บ่ได้ถ่ายเลย
นี่ค่ะ
เป็นไม้แผ่นนึงมันมีเงาวะ
หืม
เป็นไม้แผ่นนึง
มันสนละ มือนี้ช่างนี้บ่ได้สาปูนเป็นจังไดเมื่อยแขนบ่ มื้อนี้บ่ได้สาปูน เป็นจังได เมื่อยแขนบ่ช่างนี้
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่
ยกหลังล่างนี่
ยกหลังล้านมันเมื่อยเด้อ
เมื่อยหลายรอบแล้ว
หลังล้านอันเดียวก็ย้ายหลายรอบเถอะเนาะ
ย้ายสามเถอะสี่เถอะ
โอ้ หลังล้านอันเดียวนะย้ายสามสี่เถอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะกดติดตามด้วยนะคะ